น้ำเงิน เพชรพชระนะครับ ST เด็ด99นะ ก็ ST เด็ด99นะครับอ้าว ฝ่ายแดงก็คือฉายตะวันน้ำเงินเพชรพชระ
สนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด ขอบคุณออนิวมิตซูบิชิไททันคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดพร้อมด้วยยาอมกำกิ๊กเพียงใช้ขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้งขอขอบพระคุณครับ
แลกอาวุธกันอุตลุดแล้วนะครับคู่ที่ 5 ในการถ่ายทอดสดทางหน้าจอช่อง 24 True for You ของเราครับกรรมการชลธีอุสมานีชี้ขาดด้านบนนะครับ คู่นี้ก็ครับซ้ายไปมาเจอเขี่ยล่าง
นับน็อกเอ้าขวาสวย มาเพชรพชระเตะมาทีหนึ่งฟันไปฉายตะวัน มาลุ้นเลย โอ้โห โอ้โหสายดีสายดีเอ้าสายฟันไป
เดี๋ยวถ้าเห็นเลื่อนนี่รางวัลจากแอนตาซินแจกแน่ๆแหละครับชั้น 2 ของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะขอบพระคุณอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์ตบงกฎขอขอบพระคุณครับ
คู่นี้ถ้าไม่ได้ออกทีวีนี่เสียดายแทนแฟนมวยทั่วประเทศอ้าว
เตะซ้ายไป ตีไปเพชรพชระล็อกไว้ขยโยขยาวขยาวโคก่อนนินยาอ้าวกรรมการแกแยกก่อน อ้าวเตะขวามาโดนหมัดอ้าวเพชรพชระติดอีก รามาศูนย์จะคว้างด้วยศอกแล้วนะคว้างขวาน
34 ครับมีหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแลและบริหารงานอยู่ครับสาสกุลยิมตลาดกลางและสวายลำลูกกาคลอง 4 โดยคุณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลครับอดีตยอดมวยไทยอดีตยอดแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายมวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town บาร์ขอนแก่นนะครับมิติใหม่แห่งการท่องเที่ยวบริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหแม่ ศอกนี่ปิวไปปิวมาออกอาวุธกันไม่หยุดเลยนะครับยกนี้ยกที่3ครับคู่ที่5ในการถ่ายทอดสดของเรานะครับมุมแดงนี่ฉายตะวันส่วนน้ำเงินนี่เพชรพชระเอสทีเด็ดอ้าว123ซ้ายซ้ายไปนาย
สู้กันอย่างนี้ ฉายตะวันเพชรโอฉายตะวันซัดฟันไปอีกเพชรพชระเพชรพชระอย่าละอย่าลงอย่าลงอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ้าวเอาฟันมาเพชรพชระเอ้าแหมฉายตะวันฉายตะวัน
โอ้ย
กระหน่ำอีกกระหน่ำอีกเออฟันไป เพชรพชระอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่งเอาโต้โต้โต้เอาโอ้ยเสียวซ่าหันหลังก็ตีไปทีหนึ่ง
ดีครับ ดูมาแดงฉายตะวันฉายตะวันหรือว่าช้างศึกโอ้ยดูครับว่าหาเรื่องชวนทะเลาะอย่างเดียวเลยมาเพชรพชระมาตอนนี้ ดูครับมาตั้งศอกตั้งศอกศอกศอกโอ้ยดูครับแหก ของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ครับขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายพร้อมด้วยเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจต 0863557893 บริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่ 0860 ตอง2 ตอง 8ขอขอบพระคุณครับ
มาวัดดวงกันต่อครับยกนี้ยกที่ 4 ครับแดงนี่ฉายตะวันบุรณามวยไทยน้ำเงินเพชรพชร เอสทีเด็ดมาใครประกบคู่นี้ครับทีมงานเพชรยินดีครับโอ้โห มันใกล้เคียงกันเหลือเกินครับเจียนไปเจียนอยู่ด้วยกันทั้งคู่ครับ
แม่ เพชรพชรชักเตะแรงขึ้นชัก
ว่าดูระบบการหายใจอ้าวบวกศอกมาครับระบบการหายใจเพชรพชรน่าจะมีปัญหาครับเพราะว่าเราจะเห็นเลยนะครับว่าฟันยางเด่นชัดเพราะว่าต้องอ้าปากช่วยหายใจแล้วครับ
แม่เหลืออีกนาทีหนึ่งเอ้าหุกซ้ายมาทีโอ้โห แม่เสียท่าลูกกำนัน มาหันข้างได้ยังไงอ่ะหันหลังทำไมอ่ะ บุกอีกแล้วบุกอีกแล้วอีกบุกอีกแล้ว อ้าวเพชรพชระบุกอีกแล้ว แม่ ไฟแดง
มิติใหม่แห่งการท่องเที่ยวนะครับบริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจพร้อมโดยบริษัทวันของโอมจำกัดจำหน่ายโทรศัพท์มือถือปลีกและส่งโดยคุณโอม MBK โทรที่ 063-965-2824 ขอขอบคุณบริษัทวันของโอมจำกัดครับ
อาฉีดหลักแสนมาให้เพชรพชระมุมน้ำเงินแล้วนะครับต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวครับแรงที่มีเหลือครับใช้ใน3นาทีนี้แหละครับโดนไม่โดนครับมาวันนี้ก็ถือว่าโอ้โหมวยมันจริงๆครับมวยมันสนั่นเมืองสารเอามาเอาละครับศอกเอาแม่โดนศอกไปเหมือนกันครับฉายตะวันครับยังไม่แน่นะครับ
อ้าวนี่ครับมาเวลาอีกเยอะพอสมควรเลยนะครับ2 นาทีกว่าเดี๋ยวต้องดูครับ มาแต่ว่าไฟแดงฉายตะวันบอกว่ามาพอแล้วเพื่อนพอแล้วเพื่อนโอ้โหแต่ว่าเพชรพชระนี่ไม่ยอม
คู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์ นี่แหละครับของทูยูมวยมันสนั่นเมืองคู่สุดท้ายวันนี้ อีกนิดนึงใกล้จะหมดยกสุดท้ายแล้วนะครับ นี่แหละครับชอบมวยคู่ไหนแบบไหนอย่างไรก็แจ้งมาในทีมงานของบริษัทเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะครับ แล้วก็ทีมงานหลายๆท่าน จะกลั่นกรองคู่มวยที่ออก ในหน้าจอของทีวีนะครับของทูยูมวยมันสนั่นเมืองหรือว่าทูยูมวยมันวันศุกร์นะครับให้ท่านได้ชมมวยมันๆมวยสนุกดีๆกันอย่างนี้ตลอดเลยทีเดียวคู่นี้นะครับเป็นคู่ท้ายสุดท้ายนะครับ มุมแดงนะครับ ก็คือฉายตะวันนะครับบุรณามวยไทยชนะเพชรพชระนะครับเอสทีเด็ด99ไปนะครับ
นี่ครับวันนี้ก็เวลาหมดแล้วครับ5คู่คุณภาพครบถ้วนแล้วนะครับวันนี้มวยมันสนั่นเมืองของเราก็ครบถ้วนแล้วครับวันนี้